อ่าสวัสดีด้วยนะครับผม กลับมาอีกครั้งนะครับผม กับ Clash Royale นะฮะ อ่าวันนี้ผมก็จะมาโชว์ โปรเจกต์นะฮะโปรเจกต์พี่ยักษ์ ยักษ์ปืนใหญ่นะครับผม อืม นี่ เริ่มแรกนะครับผม ยังไงวะ เฮ้ย รอน้ำเต็มสิบก่อนนะครับอ้าวเขาปล่อย skeleton เล็กลงมานะครับผมก็ตั้งป้อมนะฮะป้อมระเบิดครับผม เขาก็ตั้งป้อมเหมือนกันนะ ขย่มไปก่อนนะครับผมขย่มไปก่อน นี่ เฮ้ยโอ้โหแตะป้อมผมได้นะครับผม เขาปล่อย machine มาครับผม machine เขาปล่อยค้างคาวนะผม นี่ เขาปล่อย monster witch มานะ เราก็ปล่อยนี่เลยครับผม Musketeer ครับผม ทหารเสือนี่ทหารเสือไม่ตายครับผม ไปดิ เขาปล่อย barbarian มานะครับผม แต่ว่าทหารเสือผมซอยอยู่นะครับผม จังหวะนี้ผมปล่อยไปอีกทางนะเพราะผมคิดว่าเขาคงไม่มีน้ำนะครับผมแล้วผมก็ แซฟนะครับผมโอ้โหจิตสัมผัสนะครับผมฟันนะครับ สองที สามทีก็เฟี้ยวเงาะเลยสามทีสามดอกนะฮะ ยังไงหืม อ่า เขาตั้งป้อมที่เดิมนะครับผมผมก็ขย่มครับผมขย่ม ป้อมอาจจะโดนนิดหน่อยนะครับผม เฮ้ยไม่ได้ครับผมเราต้องปล่อยไปบล็อกไปก่อนนี่ ค้างคาวยอมตายไปนะฮะ เขาตั้งป้อมนะครับผม พวกก๊อบบินนะครับผม spear goblin แล้วก็ปล่อย machine ลงมาผมก็ ทหารเสือลงมาเขาแม่มดมาอีกทีนะฮะ ผมก็ไปกาเล็กฟัน ไปกาเล็กนี่ฟันโหดนะ ฟันอีกทีนึง ยิง ยิงโอ้โหโดน skeleton ฆ่านะครับผม เขาตั้งไว้สองป้อมนะฮะ ขย่มป้อมหลังครับ นี่ฮะ ปล่อยยักษ์แม่งเลยโอ้โหเขาเอา barbarian นะผม elite barbarian มาฟันโอ้โหยักษ์จะตายแล้วฮะ ยักษ์ยังไง อือยักษ์ได้ยิงไปแค่ดอกเดียวนะ ปล่อยค้างคาวค้างคาวช่วยหน่อยเฮ้ย เอาแม่มดแม่มดพยายาม ยังโอ้โหไม่โดนนะแม่มดเสกหมูมาด้วยนะโอ้โหนี้ยังไง ปล่อยตรงกลางครับยิง ยิง ยิงเขาลูกไฟมา ผมต้องเอา Mega Knight มาขวางก่อนครับผม แทงไว้ก่อน อย่าเฮ้ย อย่ายิงป้อมเว้ย แทงไว้ก่อนนะฮะ ปล่อยยักษ์ไปอีกทีนึง เขาตั้งป้อม โดดใส่บาร์เบเรียนมา ค้างคาวจิก ค้างคาวจิกดิ จิกดิ ขย่มพื้นไป หนึ่งที สองทีก็เรียบร้อยนะผม อ่า เจอโปรเจกต์ยักษ์ผมเข้าไปนะครับผม อืม ก็ลองเอาไปใช้ดูนะฮะ แหม หายกันไปนาน ตอนนี้ผมเวลสิบสามนะครับผม เวลสิบสามกันแล้ว เราไปดูต่อไปเลยนะครับผม อืม นะ ต่อไปนะฮะ นี่ฮะ <coughs> เริ่มแรกมาก็ แหม รอน้ำเต็มสิบก่อนครับผม ปึ๊บ สิบแล้วนะ ปล่อยทหารเสือลงไปก่อน นี่ เขาก็ทหารเสือมาเหมือนกัน อยู่ที่ว่าใครจะเอาตัวอะไรมาดักหน้านะฮะ ผมจะเอาค้างคาวไปดักนะครับผม ปึ๊บ โอ้โห เขาเอากระดูก ฝูงกระดูกลงมานะผม ตั้งป้อมรอเลย หมูมาอีก โอ้โห ขว้างระเบิดไป เมกาไนท์โดนมา เมกาไนท์ตบ เมกาไนท์โดน โอ้โห ตั้งป้อมเลเซอร์ครับผม แซปไปดิ เออ ทุบ ทุบ โดดหน่อย ขอทีนึง ตั้ม ขอ ตั้ม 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 เรียบร้อย เฮ้ย เหลือสองพันนะ อืม ยังไงวะ นิดหน่อยครับ ให้เขาตีไปนะฮะ ผมปล่อยยักษ์ไปเลยดีกว่านะ คิดว่าเขาไม่มีป้อมแน่นอนฮะ อ้าว แต่ว่าเขาคง อ่ะ เขาคงมีอะไรเข้านะฮะ ไม่โทรศัพท์เข้าก็เน็ตตัดนะครับผม เรารออะไรอ่ะ ตอนนี้ก็ปล่อยไปเลยครับ เรียบร้อยฮะ นี่ เก็บสามป้อมครับผม เรียบร้อย อ่า ชนะไปอย่างง่ายดายนะครับผม อ่า อ่า ดูอีกสัก อีกสักเกมนึงอ่ะ <coughs> ปึ๊บ รอน้ำเต็มก่อนนะครับผม ปล่อยผีมา โอ้โห ผมต้องปล่อยไปกันนะครับผม ฟัน ฟัน ไปกล้าเดิน อ้าว แม่มด แอคมาขวางแล้ว เราก็ยิง ยิง ยิงแม่มด ก็มา แอคก็มานะฮะ แม่มดก็คลอดลูกคลอดหลานมานะครับผม เสกลูกน้องออกมานะฮะ โอ้โห แม่มดไม่ตาย เมกาไนท์โดดลงมา ค้างคาวผมไม่ตายนะครับผม โอ้โห เขาปล่อย Electro Wizard ลงมานะครับผม โอ้โหครับ ใช้กระจกนะฮะ ปล่อยมาสองตัวนะฮะ เวลสิบสาม เวลสิบสี่ ขย่มพื้นไป โดดได้ไหมทีนึงเพื่อน ตั้ม โอ้โห ขอตั้มเดียว โอ้โห ไม่ได้นะฮะ เขาปล่อยผีมานะครับผม แล้วก็เร่งความเร็วด้วย โอ้โห ผมฟันตัวหลังก่อน แล้วกลับมาฟันหลังผีทิ้ง อีกทีนึง อืม ปล่อยทหารเสือลงไปนะฮะผม เขาปล่อยแอคมาถ่วงเวลาไว้นะฮะ อืม <coughs> ยิงฟรีเปล่า โอ้โห ไม่ฟรีฮะ ตั้งป้อมไว้ อืม ตอนนี้น้ำก็พอๆกันนะครับ น้ำอมฤตนะ สี่ ห้า เอ๊ย ยังไงดีวะ ตอนนี้เขายังไม่รู้นะว่าผมยังมียักษ์อยู่นะครับผม เขายังไม่รู้นะฮะ อ่า ผมปล่อยเมกาไนท์ลงไปเลยครับผม เขาเอ๊ะ เฮ้ย ยังไง ผมกระโดดใส่ปัก แซปไปที่แม่มดนะครับผม ตอนนี้แม่มดเขาพยายามพายุออกมานะฮะ กระโดดใส่แม่มดทีนึง ตั้ม แอคลงมาแทงไว้นะครับผม อันนี้เราต้องตั้งป้อมรอนะฮะ ขว้างออกมาครับผม เขาขย่มพื้นเรานะครับ เร่งน้ำเร็วด้วยนะครับผม ผมก็ปล่อยค้างคาวไปดักข้างหลังนะครับผม โดนผีฟัน แล้วก็ฟันคืนนะครับผม นี่เราต้องขย่มพื้นนะครับ มันจะเสกลูกน้องมานะฮะ ขย่มพื้นไป ฟันได้ไหมทีเดียว ทีเดียว ขอทีนึง ทีนึง ตั้งป้อมดักไว้นะครับผม เวลาเหลือแค่ยี่สิบวินะครับผม จังหวะนี้แอคไม่ถึงป้อมเราดึงแอคนะครับ โดยการใช้ยักษ์ลงมานะฮะ ดึงแอคไปนะฮะ เขาพยายามช็อตเรา ขอสองตั้ม หนึ่งตั้ม สองตั้ม ตั้มหนึ่ง สามตั้มครับ เรียบร้อยครับผม เจ็ดวิ หก สี่ สาม นะครับผม เรียบร้อยนะฮะ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับผม อืม ยังไงก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะฮะ โอเคนะครับผม โปรเจกต์ยักษ์นะครับผม